ครับผมสวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ก็ ผมเช่นเคยนะครับนาดนะครับ แล้วก็ตุ้ม
สวัสดีค่ะ
นะครับผม เรามาเจอกัน
เดี๋ยว
ทุกวัน
อังคาร
อังคารนะครับผมไลฟ์สดสไตล์แบบ สบายๆแล้วกันเนาะ
สบายสบาย
ก็รถเรามีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะครับ แล้วว่าสนใจที่จะอยากได้รถใช้สักคันหนึ่งหรืออยากได้รถเพิ่มนะครับ ทางเรายินดีนะครับ ให้ลูกค้า
เฮ้ยทำไมของตุ้มแชร์ไม่ได้วะ
มาเลือกรถหรือว่ามาชมไลฟ์ของเราพวกเราก็ได้อยู่บ้านอาจจะดูไลฟ์พวกเราก็ได้อยากดูรถรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้แจ้งมาทาง คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมมาพามาดูกัน
อ๋อคันนี้16แต่19มันมีอีกคันนึง
อ๋อ19 เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
เพิ่งเข้ามาเลยไม่แชร์ไม่ทัน
ใช่ใช่ แต่สีดำเหมือนกันนะครับเป็น 1.5 เทอร์โบนะครับไฟก็จะเป็น LED นะครับตัวนี้ไฟตัวใหม่ละหน้าใหม่สุดละตัวนี้ มันจะมี 19 ใหม่กว่านี้อีกเชนละมี 19 นะครับ อันนี้ 1.5 เทอร์โบนะ RS ครับ ไม่ใช่ตัว Hardback นะครับผมเป็นตัวซีดานนะครับ แต่ก็ท็อปสุดแล้ว RS นี่จะท็อปสุดเลย มี ไฟเลี้ยวมีกล้องด้านข้างซ้ายนะครับ
หรือว่าจะเป็นสีแดงสีแดงเราก็มีเนาะสีแดง
สีแดงนี่จะเป็น 1.8 นะครับผมเครื่อง 1,800 นะครับ เป็นตัวท็อปของเครื่อง 1,800 EL ด้วยปี 18 เนอะตุ้มเนอะตัวนี้
ใช่ค่ะ 18
ปี 2018
ส่วนเรื่องราคาหรือเอกสารต่างๆนะ สอบถามหรือ inbox มาใน Facebook เราก็ได้หรือว่า
ใช่
add ไลน์เราดีกว่าสะดวกกว่าเนาะ
add ไลน์อ่ะเราจะ
add ลิงก์ไลน์เราใต้โพสต์ได้เลยเนาะลิงก์ไลน์ของเรา
ข้างบนเราจะมี ลิงก์ไลน์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับ
ใช่แปะไว้ให้อยู่แล้ว
สำหรับลูกค้าที่ มันจะง่ายที่สุดเลยคือลิงก์ไลน์กดเข้ามาก็จะมีลิงก์พวกเรา3คนทิ้งไว้ด้านบนอยู่แล้วนะครับในข้างบนโพสต์เลยนะครับ เราใส่ไว้อยู่แล้ว ถ้าชอบรุ่นไหน ก็หรือว่าสอบถามรายละเอียดกันจากไฟแนนซ์ก่อนก็ได้นะ
ใช
พ่ วกเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ
ส่วนเรื่องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยเราไม่ยุ่งยากนะบอกได้เลยคุณเอกสารพร้อมเมื่อไหร่ทาง
ใช่ครับ
marketing ของเราแต่แล้วไฟแนนซ์สามารถวิ่งไปหาพวกคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนถ้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็มีสาขาของเราที่วิ่งเซ็นให้ได้นะตรงนั้น
คือจริงๆแล้วไฟแนนซ์ไม่ได้มีเฉพาะกรุงเทพนะ
ใช่
ทุกจังหวัดเลยผมเรียกได้ว่ามีทุกจังหวัดเลยสามารถวิ่งเซ็นได้เลยแต่ว่าวิ่งเซ็นอ่ะมันจะใช้เวลานิดนึงแล้วกันเนาะแต่ว่าไม่เหมือนกับมาเซ็นเองที่โดยตรงกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ใช่ ถ้ามาเซ็นเองกับที่เจ้าหน้าที่ที่นี่เนาะเราก็แค่วันสองวันเราก็รู้เรื่องแล้วถ้าสมมุติว่าเอกสารแบบว่าของท่านนั่นคือเป็นพนักงานบริษัทสลิปคาร์บอนเนี่ย
อ่าฮะ อันนั้นตรวจสอบง่ายเนาะ
บอกได้เลย ว่าภายในวันเดียว
วันเดียวนะของตุ้มตับจัดเช้าเย็นรับรถ
วันเดียวจริงๆเช้าเย็นรับรถ
ก็มีนะครับ
อันนี้ตุ้มทำมาแล้วเนาะกล้าถึงกล้าบอก
แต่ว่าลูกค้าก็ต้อง เอาเอกสารมาครบก่อนเนาะ
ใช่ลูกค้าต้องเครดิตดีไม่มีการติดอะไรนะ
ถ้าครบก็ปล่อยรถได้ ไม่มีล่าช้าไม่ติดอะไรนะ
ไม่มีการติดอะไรนะคะตรงเนี้ย
แต่ถ้า ในกรณีติดแบ็คลิสต์เราก็สามารถทำให้ออกรถได้นะครับเงื่อนไขต่างๆของการติดแบ็คลิสต์นะครับหรือติดบูโร add มาคุยกับพวกผมได้พวกเราได้เลยนะครับผม เราให้ยินดีให้คำปรึกษา ไม่ใช่ว่าติดแบล็คลิสต์เราจะไม่เอาลูกค้าเลยไม่ใช่นะครับ
ไม่เอาหรืออะไรอย่างนี้นะคะไม่
สามารถออกรถได้นะครับ ติดบูโรนะครับ มาคุยกันว่าติดตรงไหนยังไงแก้กันได้นะครับผมเราก็จะช่วยให้ได้รับรถแล้วกันเนาะ
อ่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ตอนนี้37คนเนาะเข้ามาดูพวกเราแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ
ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเนาะเราจะได้มีแรงที่จะไลฟ์ทุกๆวัน
จะเป็น ขอบ ใช่ครับ
แล้วก็เราจะได้มีว่าเอ้ยเรามีนัดกับท่านผู้ชมแล้วนะ เวลากี่โมงกี่โมงอะไรอย่างนี้
อยากได้อะไรก็ใส่เขาเราเพิ่งเรามาได้เขาอยากให้ใส่ตรงนี้นี่นะเราจะได้ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ มี คอมเมนต์มาก็ได้ค่ะว่าพวกเราพูดหรือว่าให้ข้อมูลเนี่ยโอเคไหมดีไหม
ได้
ก็สามารถแนะนำหรือว่าบอกกล่าวเรามาได้นะคะ เรายินดีที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้นะคะ
ใช่ เราจะอัปเดตให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเหมือน
จะ
iOS ไปเรื่อยๆ <laughs> อัปเดตไปเรื่อยๆนะก็ด้านหลังผมนะ Civic เต็มเลยนะ
ซีวิกวันนี้เราเอาซีวิกไปแล้วกัน
Civic เพียบเลย Civic นี่ก็มี 1,500 เครื่อง 1,500 เทอร์โบกับ 1.8 แต่ถ้าว่าลูกค้า ต้องการผ่อนถูกๆผมแนะนำเป็น Civic ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เป็น Civic FD นะฮะนี่เลย โฉมเขาเรียกว่าโฉมนางฟ้านะครับก็นางฟ้าจริงๆนะครับสวยจริงๆนะครับ อมตะจริงๆ คันนี้ปี 2011 นะครับผมราคาอยู่ที่ 399,000 บาทผ่อน 8,000 บาทเท่านั้นสำหรับ ใครที่หารถที่ผ่อนถูกๆไม่ราคาไม่สูงนะครับแต่ได้เป็นรถ เก๋ง ระดับกลางเลยแล้วกันเนาะ
ตัว FB เราก็เข้ามานะตัว FB
ใช่อันนี้คือ
ตอนนี้ Civic ของเรามีทั้ง FB FC นะคะสำหรับลูกค้านะคะ ชอบเป็นโฉมไหนรุ่นไหนนะคะ บอกมาได้เลย add ลิงก์ไลน์ก็ได้ เดี๋ยวเราส่งรูปรถรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับลูกค้าเนาะ
เนี่ยคันนี้คือคันนี้มันจะเป็น Civic FD ซึ่งผ่อนแบบประหยัดประหยัดผ่อนไม่แรง นะครับสำหรับยุคโควิดแล้วกันใครต้องการผ่อนถูกๆก็ คันนี้ได้เลยนะครับ
ยุคโควิดว่างงานที่ดี
Civic FD <laughs> ก็หารถใช้สักคันหนึ่งแต่อยากได้รถใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็น Civic เลยนะครับหรือว่าถ้าลูกค้าไม่ต้องการเครื่องใหญ่อยากได้เครื่อง 1,500 เป็น City Vios เราก็มีนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบด้วยนะครับในแบรนด์ของรถแต่ละรุ่นนะครับเรามีให้เลือกเยอะเลย
ตอนนี้เราจะอยู่ในโซนรถ Honda นะคะ Honda พวก
Honda
HRV เราก็มีนะ
รถ
พวกแบบ BRV เป็นรถครอบครัวหรือพี่อะไรนะโมเมดิโอเหรอเออ
คือโจ ทย์ โมเบลิโอเอาใหม่ดิ
<laughs>
<laughs> โจทย์นิดนึงนะของพวกเราง่ายๆเลยเพียงแค่ว่าลูกค้า อยากผ่อนเดือนละเท่าไหร่อย่างนี้ง่ายกว่าเราหารถให้ได้เลย
ใช่บอกเราได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
บอกได้เลยว่าเรา พี่อยากต้องการ rate ผ่อนเดือนหนึ่งไม่เกิน 6,000 6,000 นิดๆตัวนี้เราก็จะมีโจทย์ที่จะหาให้ว่าเป็นรถรุ่นอะไร
หารถ ใช่ครับ
เหมาะกับลูกค้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ บางทีลูกค้าไม่ต้องเลือกนะบางทีบอกว่า
จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
มาอ๋อซิตี้อยู่ตรงนี้อ่ะแต่ดูเดี๋ยวมี
ซิตี้เหรอซิตี้
2020 ให้ดูด้วยซิตี้อ่ะป้ายแดงเลยนะ
บอกได้เลย
มีจองยังไม่รู้นะ
มี
มีแล้วใช่ไหมจองได้ไม่เป็นไรยังดูก่อนได้
จะบอกว่า
จองก็ดูได้ ซิตี้แจ๊ส
ซิตี้ไม่จะบอกว่าเราเป็นป้ายแดงก็ไม่ใช่นะเพราะว่าซิตี้เทอร์โบแบบของเรายังมีมาแล้วอ่ะ
อันนี้เป็น Honda City ตัวเทอร์โบนะครับ มา นี่ ป้ายแดงเลยไมล์หลักพันโลใช้คำว่าหลักพัน 2,000 โลปะ จำไม่ผิด
ประมาณ
ใช่ไหม คือตัวนี้จะเป็นป้ายแดงป้ายทะเบียนยังไม่ได้จดเลยนะยังไม่ได้จดทะเบียนเลยนะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อไปคงต้องจดแล้วแต่ถ้าอยากจะใส่ป้ายแดงก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวเรามีให้บริการให้เช่านะครับผม
อันนี้คือ Bigcar รถมือสอง
รถมือสองนะอันนี้ซิตี้ราคาเท่าไหร่ตุ้ม500,000เท่าไหร่นะ
549,000
อ้าว540,000นะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่น
ออกห้างเท่าไหร่เลย
ออกห้างมัน700,000คันนี้ตัววีใช่ครับ
โอ้ถูกกว่า นะคะถูกกว่า
ถูกกว่าเยอะเลย200,000เลยนะครับผม คันนี้เป็นเครื่อง 1,500 ตัวเทอร์โบด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่โทษที 1,000 ซีซีเทอร์โบครับผมไม่ใช่ 1,500 ขอโทษทีนะครับขออภัยด้วย 1,000 ซีซีนะครับเป็นตัวเทอร์โบนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ที่ผ่อนถูกๆเราก็มีปี 12 ก็มีนะครับ
เราก็มีขยับลงไปอย่างเราก็มีนะคะตรงนี้เราไม่ได้แบบ
ใช่ 12เนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทไม่เกิน 7,000 ประมาณนี้ถ้าปี 12 นะโฉมเก่ากว่านี้นะอันนี้มันจะเป็นโฉมปัจจุบันนะครับเรียกว่าโฉมปัจจุบันเลยนะครับ สีดำนะครับสีนี่คลีนเลยนะครับแล้วก็มีแจ๊สเครื่อง 1,500 นะครับ
แจ๊สเนี่ยเราจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 7,000 ก็มีหรือ 6,000 แล้วก็มีนะคะ
6,000 ก็มี
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งอ่ะสีดำเป็นปี06ไหม
อ๋อ06
0
ตัวนั้น ไม่ซื้อสดเลยไหมขายสดเลยไหม
ขายสดเลย
แสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาทมีอยู่
มิวเอ็กเหรอ MU-X เรา
MU-X ปล่อยไปแล้วครับสีดำครับ
MU-X ปล่อยไปแล้วค่ะมิวเซเว่นได้ไหมมิวเซเว่นหนูมี2คันนะคะของตุ้มมี2คันคือมิวเซเว่นเนาะ
ฟอร์จูนปี20ได้ไหมฟอร์จูเนอร์ปี20
แล้วก็มีปาเจโร่นะปาเจโร่สปอร์ตปี
มี 2คันปาเจโร่ใช่ไหม
อ้าว
ปาเจโร่มี2คันนะครับแล้วก็ ฟอร์จูเนอร์มี1คันปี2020นะครับ ก็ถ้าอยากดูก็ เดี๋ยวผมพาไปดูได้นะ Fortuner เดี๋ยวขออีกสักคันหนึ่งเรามา ซิตี้ตัวเทอร์โบก่อนนะครับ เขาว่าแรงนักแรงหนาก็อยากลองกันนะ
มาต่างจังหวัดมีบริการส่งไหมครับ
มีครับบริการส่งครับถึงที่ครับผมที่ไหนครับ ก็ add ไลน์เราเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเรายินดีเราคุยกันก่อนเรื่องเอกสารก่อนนะครับวิ่งทีเดียวเก็บงานทีเดียวแล้วก็ส่งทีเดียวเลย นะครับส่งงานอาจจะให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นนะครับแล้วส่งรถเดี๋ยวผมขับไปเองก็ได้นะครับเราหรือถ้ามันไกลมากเรามีรถสไลด์นะครับคอยบริการให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งว่าใกล้ไกลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซิตี้เทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเครื่อง 1,000 ซีซีนะครับต่อภาษีถูกมากนะครับเครื่อง 1,000 ซีซีนะครับ แต่รับประกันความแรงนะฮะแรงมากตัวนี้เดี๋ยวต้องออกไปลองขับสักทีไปรีวิวหน่อย อาจจะพาไปรีวิว กินข้าวพาเอาซิตี้คันนี้ไปทานข้าวนะครับมีท่านใดอยากดูรถรุ่นอื่นไหม แจ๊สไหมแจ๊สหน่อยไหมแจ๊สมา แจ๊สนี่เราก็จอดเรียงกันเป็นแถวเลยนะครับ Honda Jazz นี่เลย นี่ครับแจ๊สนี่ ผ่อนอยู่ประมาณถ้าเป็นแจ๊ส GE นะตัวนี้จะเป็น GE ผ่อนอยู่ประมาณ 6-7 พันบาทเท่านั้นเองถ้าสีแดงนี่มีเครื่องเสียงนะผมบอกให้นะคันนี้มีเครื่องเสียงนะเครื่องเสียง ดอก10ดอกหน้า10ดอกหน้า10แน่นๆนะครับจุกอกกันเลยทีเดียวนะฮะ ผมก็อยากจะเปิดให้ดูเหมือนกันเดี๋ยวเปิดดูภายในนิดนึงนะ ดูภายในนิดนึงว่ามีอะไรบ้างเพราะคันนี้มี Defi นะครับมีเบาะนะครับ เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะตัวนี้แจ๊สเดี๋ยว กล้องแพนตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วย เป็นตัว SV ท็อปสุดนะครับเป็น Honda Jazz ปี 2013 เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องเสียงด้านหลังนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยผมบอกเลยเขาตีมาแบบได้เนียนมากเลยนะครับ อ่ะมาดูดอกหน้า10ตรงนี้เดี๋ยวดูเครื่องเสียงเขาวางนอนแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเก็บสัมภาระด้านบนได้ด้วยนะครับ แจ๊สนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวแต่งแล้วกันเนาะสีแดงนะครับคันนี้เป็นสีแดงนะครับ Honda Jazz นะครับผมแล้วก็มีถ้าเดิมๆก็ต้องเป็นสีขาวสีดำนะครับ
พี่เกียร์ธรรมดาด้วยนะมาใหม่สดๆร้อนๆ
ธรรมดาก็มีนะครับใครที่ชอบสายแบบ สายแรงเนาะสายแรงนะครับ
รถสวยค่ะรถสวย
รถสวยนะครับ
ส่งตรงจากกาฬสินธุ์เลย
ก็ ใช่สอบถามเข้ามาเลยเพราะว่ารถเรามีเยอะเราพาดูไม่ทั่วอาจจะพาดูไม่ทั่วแต่ว่าลูกค้าอยากได้รุ่นไหนก็ทักพวกเราได้เลยนะครับ
ใช่ทักได้เลยนะคะอ่ะ เราก็จะอยู่ในโซนที่เป็น Honda นะคะ Honda
เอาใจ Honda ไปก่อนสาวก
เอาใจสาวก
Honda
Honda นะคะ พาดู
แต่
City ไหม
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงปี19ใช่ไหมนี่ Civic
นี่ อันนี้ปี16
16เหรอ
16เหมือนกันโอ้ปี19ยังดูไม่เสร็จเลย
อ๋อเพิ่งเข้ามาที่ใส่แม็กใช่ไหม
ใช่
อันนี้มีอีกคันหนึ่งเป็น RS เหมือนกัน RS Turbo Civic นะ Civic RS Turbo นะครับตัวนี้ RS นะ ใช่ไหม RS มีกล้อง
บอกได้เลยนะคะว่าตระกูล Honda ของเราเนี่ยจะมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจว่าเฮ้ย
ทุกรุ่นใช่
Honda เป็นศูนย์ Honda หรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะคะนี่คือ Bigcar สาขา1นะคะ
ใช่ครับรถเยอะมาก
ใหญ่ที่สุดในถนนกาญจนานะคะ
บางคนเขาบอกว่าพี่นี่เต็นท์รวมกันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะเป็น Bigcar ที่เดียวเลยนะครับ
ไม่ใช่นะคะ น้องต้อมแพนให้กว้างๆหน่อยให้เห็นว่าบริเวณของพวกเรานี่ใหญ่จริงนะคะใหญ่จริง
แคมรี่มีรถใหญ่มีเดี๋ยวตุ้มพาไปดูกระบะหน่อยกระบะเข้ามาเยอะอยู่ไปเดี๋ยวไปดูกระบะไปเดี๋ยวผมพาดูกระบะอีกหน่อยนึงกระบะเข้ามาเยอะเลยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะเน้นใช้งานนะครับรถกระบะก็จะเป็นรถที่ใช้บรรทุก
รถ ด้านหลังด้านหลัง หรือสายซิ่งที่มันเป็นแบบว่าตระกูล4ประตูสายซิ่งนะเราก็มีนะคะ
ใช่ มีสี่ประตูตัวเตี้ยแต่งมาครบเลยอ่ะมีอยู่หนึ่งคัน
จอดอยู่นี่
ใช่เหรอ
ใช่
สี่ประตูคันนี้กันมา
ประตูคันนี้ก่อนแล้วกัน
อันนี้
ขออวดหน่อยเพราะว่ามันสวยจริงอ่ะ
สายซิ่งสายซิ่ง
คือแต่งมาแล้วนะไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะพร้อมใช้
เรียบร้อยแล้ว
สี่ประตูนะครับ All New แต่ยังไม่ใช่ใหม่สุดนะอันนี้ปี18หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึงครับ
ปี16นะคะ
16 16 16
16นะคะตัวนี้แซดจริง
ข้างหลัง คาร์บอนนะครับผม Kevlar คาร์บอนนะครับฝาท้ายนะครับ นี่ไง นี่ครับ Kevlar คาร์บอนสวยๆกันเลยนะฮะฝาหน้าคาร์บอนไหม
ฝาหน้าไม่ขับ
ฝาหน้าไม่ได้บอนนะ ยังไม่ได้ใส่เบาะนะฮะรถเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะตัวนี้
ตัวนี้รถเพิ่งเข้าเพิ่งบิวเสร็จ
มี Defi นะครับมีวัดรอบนะครับแม็กขอบ18นะครับผม
สตาร์ทโชว์หน่อยไหม
อย่าเลย
อย่าเลย
จอดไว้อย่างนี้ก่อนเพราะเบาะมันยังไม่มีอันนี้เป็น4ประตูตัวเตี้ยนะ4ประตูตัวเตี้ยครับโหลดแม็กครบนะครับ พร้อม อะไรพร้อมแซดพร้อมแซด
พร้อมแซดนะคะขอบอกว่าล้อนี่แบบ
ราคาเท่าไหร่นะตุ้มคันนี้
549อะ
500,000 กว่าบาทใช่ไหม
549,000
549,000 บาทปี2016นะอันนี้เป็น minor change ละ change ก่อนที่จะเป็นตัวใหม่นะ540,000นะได้ของแต่งไปเลยครบหล่อๆออกเต็นท์แบบหล่อๆไปเลย
FC ทักทายหน่อย
FC ครับผมสวัสดีครับผม
ใช่นะ
ละนิดาอ๋อน้อง ก็ หรือว่าใครจะชอบเป็นตัวยกสูงแล้วก็มีอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นอีซูเหมือนกันนะครับ
ดีแม็ก4ประตูผ่อนกันเท่าไหร่ครับ
สี่ประตูผ่อน10,000 10,000ครับ10,000 10,000นิดๆ10,000หลักร้อยแล้วกัน
ต่างจังหวัดมีบริการส่งไหม
มี
ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะคะมีรถสไลด์ของเรานะคะนำไปส่งให้ลูกค้าที่หน้าบ้านได้เลยเนาะรอเลยค่ะรอบอกว่าเลยว่ารอ
ไม่ต้องมารับแล้วนะ
ไม่ต้องรับนี่
นี
ฟอร์จูเนอร์
่ มานี่ Fortuner ปี20นะให้ดูก่อนให้ดูก่อนก่อนที่จะไปกระบะอ่ะอันนี้ Fortuner เขาเรียกอะไรตัวใหม่ผมจำไม่ได้ เป็นตัว G เป็นเครื่อง 2.4 เป็น 2.4 ขับ 2สำหรับตัวนี้ คือหน้าใหม่เลยกระจังหน้าตัวใหม่เลยนี่เลยนะครับ Minor Change เขาเรียก
อันนี้
Minor Change
เพิ่งเปลี่ยนป้ายเองนะจริงๆเป็นป้ายแดง
ใช่จริงๆมาก็เป็นป้ายแดงเหมือนกันคันนี้
ตัวนี้ไม้น้อยไม้วิ่ง2,000
ลูกค้าที่ถาม VX เนอะมีเป็น Fortuner ตัวใหม่เลยคือสายป้ายแดงก็เขาก็มองเป็นป้ายแดงอ่ะเอาพูดตรง ใหม่กิ๊บเลย แล้วก็มีรถใช้งานนะครับตอนกระบะตอนเดียวนะครับเป็น
2.8
ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหญ่นะครับค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับสายบรรทุก สายเน้นใช้งานนะครับ Revo 1.8 นะครับตัวนี้ ไอ้ 2.8 ไม่ใช่ 1.8 2.8 คือได้เป็นเครื่องใหญ่
2.8
คือถ้าเน้นใช้งานจริงๆก็คือ บรรทุกของได้เยอะแล้วก็
อาชีพแบบพ่อค้าแม่ขายอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้
หรือแบบว่าเราจะเอาไปทุกของอะไรอย่างเงี้ยที่ต่างจังหวัดได้เก๋งฮอนด้าปี
ใช่
2014 มีไหมครับ ตัวท็อป
Honda ตัวไหนครับ
ตัวนั้นไหม Honda City ไหมคะ
Honda Civic City หรือ Civic ครับ
ถ้าปี 14 ตุ้มจะมีทั้ง City ทั้ง Civic นะ
Civic City มี
Civic เราก็มีเป็นตัว
14มีเพิ่งเข้ามามีสีขาว
14 เหมือนกันเพิ่งเข้ามา เอาอย่างนี้เดี๋ยว รถพวกนี้รถที่เพิ่งทยอยเข้ามานะคะ พวกเรายังบิ้วไม่เสร็จยังล้างทำความสะอาดไม่เสร็จ
ใช่
เพราะฉะนั้นตุ้มขอเน้นย้ำกับลูกค้าเลยว่า add ลิงก์ไลน์เรามาเลยดีกว่า เราจะได้แบบ ส่งข้อมูลรูปรถให้อย่างนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ตุ้มพาไปดูมันก็คือมันก็เยอะอะค่ะ
ส่ งใช่ ทีนี้เลย เยอะ ใช่ เดี๋ยวผมให้ดูกระบะนะครับที่จอดเรียงอันนี้นะครับรีโว Prerunner นะครับ มีไททันก็มีนาวาร่าก็มีไททันนี่เป็น4ประตู
รีโวตัว cab ก็มีนะคะรีโว cab เนาะ
รีโวแค ป Prerunner นะครับผม
แล้ว cab อะไรคะนั้น
Prerunner เหมือนกัน2คันนี้ Prerunner ทั้ง2คันเป็น smart cab นะครับเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับ2คันนี้แล้วก็จะมีด้านในอีก1คัน3คันเลยแล้วก็มีวีโก้แชมป์อีก1คันโอ้เยอะ เนี่ยกระบะตอนนี้เราเข้ามาเยอะอยากขายมากเลย
เยอะเยอะกระบะเราเยอะมาก
แต่ก่อนนี้เราแย่งกันนี่ดีกว่ามา มีอีกคันหนึ่ง
อันนี้แซดไหม
แสนเหมือนกัน อันนี้19ปี19เครื่อง 1.9
สำหรับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะแคปเนาะกระบะแคป
แคป ตัวนี้จะเป็นแคปนะครับสีขาวราคาเท่าไหร่นะตุ้ม 500,000
580,000 589,000 เนาะ
แต่ว่าได้ หน้าปัจจุบันเลยนะคือหน้านี้จะเป็นหน้าปัจจุบันของเจ้า D-Max ตัวนี้นะ D-Max 1.9 นะครับ
ไม่วิ่งนะคะไม่วิ่งแค่16,000 กิโลนะคะสำหรับ
16,000
นี้เนาะ
อันนี้สำหรับปี 2020 ด้วยไม่โอ้ผมนึกว่าปี 19
รถใหม่เลย
รถใหม่เลยนะคะปีนี้เลยนะคะ
รถใหม่รถใหม่ ไม่หลักหมื่นนะครับรถถ้ารถใหม่ๆนึกถึง Bigcar ได้
ก็มี แซด
เอาโหมีหลายคันเลย เยอะแล้วกันถ้าใครหา D-Max อยู่ตอนนี้น่าจะจบที่เราได้เลยนะ เพราะว่ามีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยเลย
บอกได้เลยนะว่า
4 ประตูก็มี
ถ้ามาหาเรานี่คือจบอ่ะ
ถ้าหากระบะ ไม่ว่าไม่ผมไม่ได้ว่าอีซูอย่างเดียวนะโตโยต้าเราก็มีรีโว คือหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ทั้งโตโยต้าทั้งดี อีซูซูเนาะของเรามีครบจริงๆค่ะจะเป็นแคปเตี้ยแคปสูง หรือจะเป็นสี่ประตูตัวเตี้ยตัวสูงเรามีให้หมดนะเรามีให้หมดเลยเนาะ
ก็สำหรับลูกค้าที่มาดูไม่ทันนะก็กดลิงก์ของเรานะครับลิงก์มาเลยหรือว่า อาจจะเป็นคอมเมนต์ก็ได้ใต้คอมเมนต์ของพวกเราก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดสะดวกก็กดลิงก์ไลน์ดีกว่า
จริงๆ แล้วตุ้มว่ากดลิงก์ไลน์พวกเราดีกว่า
ใช่เราส่งรูปได้ง่ายกว่า
พวกเราสามคนจะส่งรูปรถให้ บางทีใน inbox ของเพจเรา
มีคนตอบหลายคนไงแอดมินหลายคน
อาจจะ มี แอดมินหลายคนเนาะเราอาจจะแบบตอบไม่ทั่วถึงหรือไม่ได้ตอบอย่างเงี้ย บางทีเราไม่มันไม่เด้งอ่ะ เพราะว่ามันมีการตอบกันเยอะแยะนะ ยังไงก็ add ลิงก์ไลน์เรามาดีกว่า ถ้า add ลิงก์ไลน์เรามาเราสามารถที่จะให้ข้อมูลแบบโดยตรง ปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์แบบโดยตรงเลยเนาะสำหรับเราเราก็จะให้ข้อมูลว่าลูกค้าต้องเตรียมเอกสารตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
ถ้าสมมุติเรา ติดแบ็คลิส
จะต้องเตรียมตัวยังไง
ยอดไม่กี่พันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยปิดบัตรมาแล้ว เราก็ยังมีไฟแนนซ์ที่สามารถรองรับตรงนี้กับของลูกค้าได้
ทิ้งท้ายนิดนึงแล้วกันฝากกดติดตาม รายการ CarRu กูรูเรื่องรถของพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ใช่อันนี้เขาถามว่าพี่ประสิทธิ์นะคะ
ก็ตามอยู่
ถามว่าเอาติดเกียร์ธรรมดามีไหมเราไม่มีน้องเกียร์
อันติดดาไม่มีเลยครับ
ส่วนมากมีแต่ออโต้นะคะ
ใช่ครับ ส่วน
น้อยอ่ะยังไม่เคยได้ขายเลยเกียร์ธรรมดา
มีซิตี้เกียร์ธรรมดาได้ไหมครับ ซิตี้ธรรมดาแจ๊สดา
ซิตี้บอกได้เลยนะคะ
วีออสก็มีใช่ ถ้าเกียร์ธรรมดาก็พอมีนะครับพี่ แต่ว่า ตัว ออติสใช่ไหมออติสไม่มีจริงๆครับผมมีแต่เกียร์ออโต้นะครับ ก็สำหรับ ไลฟ์วันนี้นะพวกเรา 3 คนก็
สำหรับไลฟ์วันนี้เราก็จะจบอยู่ที่แนวกระบะนะคะ
ใช่ กระบะแล้วกัน
กระบะนะคะ
ถ้าเกิด ใครอยากดูเพิ่มเติมก็ add ไลน์พวกเรามาแล้วกันเนาะ
โอเค
ก็ฝาก Bigcar ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันเนาะ
มุกลิเกก็มานะ
มุกลิเกก็มาตบเสียวๆไปที
โอเค
โอเคครับสำหรับพวกเรา 3คนนะครับ
สำหรับวันนี้
ลาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ